ใครที่ขี่รถโซนิกอยู่ครับว่ารถที่มีหม้อน้ำนะฮะอย่างรถโซนิกแบบนี้นะฮะฟังให้ดีครับ อ่าตัวนี้ครับถ้ามีปัญหานะฮะทำให้น้ำไม่วนนะฮะอ่าหมายถึงว่าถ้าตัวนี้นะครับตัววาล์วควบคุมอุณหภูมิของน้ำที่อยู่ในเสี้ยนะฮะมันไม่เปิดให้น้ำวนนะฮะจะมีปัญหาเกี่ยวกับอุณหภูมิของ เสี้ยสูบนะฮะตรงที่น้ำจะต้องหล่อเย็นนะฮะถ้ามันไม่เปิดปุ๊บครับจะให้ทำให้น้ำความร้อนมันสะสมครับก็เป็นเหตุทำให้อ่าเครื่องมีปัญหาลูกสูบติดฝาโก่งนะฮะตามมาฮะโดยจะเทสให้ดูว่ามันไม่เปิดมันไม่วนยังไงนะฮะตอนนี้นะผม อ่าใส่น้ำเอาน้ำไปแล้วครับเราสตาร์ทดูครับ อ่าเราจะทำการสตาร์ทให้เครื่องมันร้อนครับ จนอุณหภูมิประมาณแปดสิบห้า อ่าเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบองศาครับมันต้องเปิดให้ให้ น้ำที่ขังอยู่ในเสี้ยหรือฝาครับวนเข้าไปหม้อน้ำเพื่อ จะทำการระบายความร้อนนะฮะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะฮะ อ่าเราสตาร์ทเร่งฮะให้มันร้อนๆนะฮะ นะฮะอันนี้ผมสตาร์ท อ่าไว้อยู่แล้วครับเครื่องมันร้อนอยู่แล้วนะนะ สังเกตเลยว่าตรงนี้มันร้อนมากครับน่าจะเกิน แปดสิบเก้าสิบ องศาแล้วครับแต่เนี้ยน้ำมันไม่เปิดให้มันวนเข้าหม้อน้ำนะ เดี๋ยวมาดูว่า เรามีวิธีตรวจสอบวาล์วควบคุมอุณหภูมิยังไงครับเราก็แก้ไขยังไงนะไปดูครับ นะอันนี้คือตำแหน่งอของวาล์วควบคุม อุณหภูมิใน เสี้ยสูบในฝาสูบนะครับจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าวาล์วควบคุมอุณหภูมิ น้ำอยู่ในเสี้ยสูบฝาสูบนะฮะจะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นวาล์วควบคุมอุณหภูมินะฮะ ตัวนี้จะทำงานต่อเมื่ออุณหภูมิมันถึงค่าที่กำหนดครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า องศานะฮะอันนี้ผมอาจจะไม่แม่นข้อมูล ในส่วนของอุณหภูมิครับแต่ เมื่อถึงอุณหภูมิ อ่ะ เครื่องทำงานแล้วนะฮะจนถึงค่ากำหนดครับมันจะสปริงนี้มันจะหดแล้วเปิดวาล์วให้น้ำวนนะฮะแต่ถ้ามันเสียแล้วมันเสื่อมสภาพครับข้างในมันเป็นสารประหลอดนะฮะสารประหลอดมันเดินโดนความร้อนมันจะมันจะขยายแล้วก็ดันตัวนี้ครับ ให้สปริงมันยุบนะผมไม่แน่ใจได้แต่มันมีสารประหลอดเคยเห็นอ่านะเดี๋ยวผมไปเทสว่ามันดีหรือไม่ดียังไงครับโดยการเอาไปต้มน้ำนะฮะ ตัวนี้เราสามารถทดสอบว่ามันทำงาน อ่าได้ดีหรือไม่ดียังไงครับโดยการเอาไปต้มน้ำร้อนครับ อ่าประมาณ แปดสิบองศาก็ต้องเปิดแล้วนะฮะ อ่าแต่ผมจะต้มให้มันน้ำเดือดเลยถ้ามันจนน้ำเดือดยังสปริงยังไม่หดไม่เปิดวาล์วแสดงว่าเสียไปแล้วนะฮะก็เนี่ยทุกคนขนาดต้มน้ำเดือดแล้วครับยังไม่เปิดนะฮะ นี่ทุกคนดูนะครับ เนี่ยมีการ test วาล์วน้ำฮะทำยังไงนะนี่ก็ดูเอานะเอามาต้มน้ำครับ ปกติ แปดสิบ องศาก็น่าจะเปิดแล้วนี่ยังไม่เปิดนะฮะ แสดงว่าสารที่อยู่ข้างในนี้เนี่ยมันแห้งแล้วมันหายไปแล้วครับมันเสื่อมสภาพไปแล้วครับ วาล์วไปทำงานฮะโอเคครับผมก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะแต่ถ้าใครอยากประหยัดงบก็ ก็ออกเลยแล้วใส่โอลิงเอาฮะให้มันวิ่งตรงเลยแต่ก็จะมีข้อเสียหมายถึงว่า อ่ามันจะไม่สามารถรักษาอุณหภูมิ ให้ ให้ร้อนก่อนแล้วค่อยปล่อยวนนะฮะมันจะวน ตั้งแต่อากาศเย็นหรือว่าสตาร์ทเริ่มต้นเลยนะก็จะมีผลเสียต่ออ่าชิ้นส่วนภายในที่มีความไวต่อความร้อนนะฮะก็ถ้าใครออกเลยแล้วใส่โอลิงวิ่งตรงให้มันผ่านตลอดนะฮะก็แนะนำให้อุ่นเครื่องก่อนก่อนที่จะขับขี่ออกไปครับปล่อยสตาร์ททิ้งไว้สัก สามถึงห้า นาทีนะให้เครื่องมัน อุณหภูมิมันร้อนก่อนแล้วค่อยซัดแล้วก็ค่อยขี่ออกไปแบบรวดเร็วนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณครับ